เฮ้ย โอเคครับ เราก็กลับมาพบกันกับ Minecraft One Block อีกเช่นเคย ไม่ต้องพูดมาก ขุดเลย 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 อ้าว กล่องมาแล้ว อ้าว นี่ ได้ต้นไม้มาด้วย ครับ ทุกครับเลยครับ ขอสแลบด่วน วางไป วางไป ขุดกันต่อ อ้าว เอาไอ้หมู มาไงนี่ พื้นที่ยิ่งน้อยอยู่
ทำสแลบมาขยายพื้นที่นะครับทุกคน ไอหมูออกดิ แม่งเกะกะขวางทางว่ะ
กล่อง แอปเปิล เก็บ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 เลย เก็บเลย เอาไม้มา ทำ นี่มา เก็บไม้ไว้ เฮ้ย น้ำ น้ำ วางเลย เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอนี่ ผ่านเร็วจัง หวานเจี๊ยบเลยดิ ไม้ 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 เอาไม้มา เลย ขยายพื้นที่เลย นิดนึง ใช่แหละ ใช่แหละ ไม้ไม่พอนะนี่ พออยู่ โอเค เอาดินมา อืม ประมาณนี้ ต้นไม้ ไม่มีดินนะดิ นี่ไง ยาวๆ ปลูกไหนดี ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ละกัน เอาทอชมา ปักตรงนี้ละกัน ไปปลูกแป๊บ มา ม้วนให้หมด โอเค เก็บของ ตัดไม้ต่อ ไอ้หมู แล้วสีเดียวกันเลยนี่ ดูหน้ามัน เหมือนกันเป๊ะ ออกไปดิ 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 ไอ้หมู ต่อ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ต่อยสักทีเถอะ มองหน้าหาเรื่องนะ อืม เรียบร้อย เอานี้มา โอ้ย ได้หนังมาว่ะ แล้วก็ ไม้ขาว ปลูกไหนดี แกะ สุดยอดมาก จะมีคู่ไหมนี่ ชมหน้า ไม้ขาวมาแล้ว ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ ไอ้ไก่หนีดิ ทำงานต่อเลย ไอ้หมูมึงมาทำไม มึงมาก็ดีแล้วแหละ ไอ้เหี้ยเหมือนหมูติดยาเลยอ่ะ ดูสีมันดิ โอ้ย หมูเรืองแสง โอ้ย โอ้ย อ่า ได้เมล็ดอะไรเนี่ย ฟักทอง แตงโม เฮ้ย ไหม เมลอน โอ้ย ไอ้วัว หน้าตามึงทำไมเป็นอย่างนี้วะ ร้อยไปแล้ว ไปทำอะไรวะ มา ไปกันต่อ ไอ้บัว มาทำไม บัวนมนั่นเนี่ยสีขาวเนี่ย ออกไป แกะ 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 มีคู่แล้วเว้ย นะ มีคู่แล้วเว้ย เช้าแล้ว โอ้ยแค่ปัญญาอ่อน ไอ้หมู โอ้โห ไอ้เวร ไอ้หมูเน่า เฮ้ย โอ้ย แตกแล้วเนี่ย อือ
ชิบหายแล้วเกือบตายหมด
ไอ้แกะ ไอ้เวร พวกมึงช่างเยอะจริงๆนะ เอามามาเยอะแยะไปนะ ไอ้หมู เฮ้ยกูมันไม่ได้ว่ะ ลงไปดิเออ อยากเจอกู ทำคอกแป๊บ ไม้มานี่ ไม้มา โอ้โหเลยอย่างเยอะด้วยไง โอ้โห ลำไม้ไม่พอด้วยไง นี่ไง เป็นไง โคตรเท่ โคตรอันตรายอ่ะ แล้วกูทำมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เพิ่ม เป็นได้ไง มา เดี๋ยว มันแล้วมันปิดได้ไหมล่ะ เออ ได้อยู่เว้ย มา ไอสัตว์ไก่มานี่ มานี่ เข้ามา นั่นแหละ เชื่อฟังง่าย ตื่นสักด้วยไง เออ เกือบตกอีกแล้วนี่ แตงโมมึง แหลกสิ อุ้มเข้าเลย นี่ วัวมานี่วัว มานี่เลย ไอหมูเน่า มานี่ ไปมึง นี่ไง เป็นไง พวกมึง สปายเชียร์ เพิ่มแปลงผักก่อน โอเค very good เยี่ยมยอด โอ้โห ครับมาครับมา โอเค เอาแตงโมมาดิ วางไป ยังไงต่อ ดินมานี่ ต้นไม้ ปลูกไงดี อย่างนี้ก็ดีนะ อย่างนี้ไปเลย นี่ไง สุดยอดไหมล่ะ แล้วก็ปลูกดิ ปลูกตรงนี้ นี่ไง ไม่พอด้วย มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะ เอานี่มา นี่มา อ้าว แล้วทำไมกูไม่คราฟอ่ะ สำรอง มา ยาวๆ ไก่เน่าปะเนี่ย กล่อง โอ้ย แอปเปิลเว้ย ดีดี โอ้ย ผ่านเฟสแล้วเว้ย ได้บล็อกดินมา อะไรอ่ะ นี่ไง เก็บเลยครับ เก็บเลย ต้องขยายเกาะไหมนี่ เฟสทอมเหรอ ไม้มา เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เหี้ย
คัด